สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมี 2 หัวข้อด้วยกันนะที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ หัวข้อแรกก็คือไกด์พื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องรางเวทมนต์และหัวข้อที่ 2 เมื่อเรารู้พื้นฐานเสร็จแล้วเราควรจะเริ่มฟาร์มเครื่องรางของคลาสไหนก่อนดีนั่นเองนะครับสำหรับเครื่องรางเนาะก่อนอื่นเลยถ้าเราอยากจะฟาร์มได้นะครับเราจะต้องไปเล่นด่าน AFK ของซีซั่นนั้นๆเนี่ยให้ถึงด่านที่ 180 ก่อนนะครับผมแล้วโหมดฟาร์มเครื่องรางหรือว่าบททดสอบของดูร่าเนี่ยเขาถึงจะปลดล็อกมาให้เราเล่นนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับเขาจะแยกออกเป็น 2 บททดสอบด้วยกันนะบททดสอบแรกก็คืออาทิตย์อุทัยนะครับและแบบที่2เนี่ยก็จะเป็นอาทิตย์อัสดงนั่นเองทั้ง 2 บททดสอบนี้เนี่ยเขาก็จะเปิดให้เราเล่นสลับวันกันนะครับทุกคนซึ่งเขาก็จะมีเขียนกำกับไว้อยู่นะว่าอาทิตย์อุทัยเนี่ยเขาเปิดวันไหนบ้างเนาะซึ่งอย่างอันเนี้ยเขาก็จะเปิดวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์ส่วนอาทิตย์อัสดงนะครับเขาก็จะเปิดวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยก็น่าจะเหมือนหอคอยนะครับผมที่เปิดให้เราเล่นทุกด่านเลยนั่นเองนะครับและก็ในแต่ละวันที่โหมดนี้เปิดให้เล่นนะครับเขาก็จะมีการเพิ่ม rate อัตรา drop เครื่องรางของคลาสนั้นๆด้วยนะครับอย่างเช่นวันอังคารเนี่ยเขาก็จะเพิ่มอัตรา drop เครื่องรางของนักเวทและก็นักธนูนะครับส่วนวันพฤหัสเนี่ยเขาก็จะเพิ่มอัตรา drop ของนักรบและก็ rogue อะไรประมาณนี้เนาะเขาก็จะมีสัญลักษณ์กำกับบอกอยู่นะว่าในแต่ละวันเนี่ยจะมีเพิ่มอัตรา drop เครื่องรางของคลาสไหนบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแค่เพิ่มอัตรา drop ในทุกคนไม่ได้หมายความว่าเราฟาร์มไปแล้วเนี่ยเราจะได้แค่เครื่องรางของคลาสนั้นๆนะเครื่องรางของคลาสอื่นเนี่ยก็ยังมีโอกาสออกเหมือนเดิมนะเพียงแค่ว่าเครื่องรางของนักเวทหรือว่านักธนูเนี่ยมันจะมีโอกาสออกเยอะมากกว่าแค่นั้นเองนะครับแล้วทีนี้เวลาที่เราจะกดเข้าไปเล่นนะครับอย่างในกรณีนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นด่านที่เพิ่มอัตรา drop ของนักเวทนะครับพอเรากดเข้าไปของแต่ละสายอาชีพหรือว่าของแต่ละคลาสเนี่ยเราก็จะต้องไปเริ่มเล่นตั้งแต่ด่านที่ 1 ไปเลยนะครับก็คือชั้นที่1เนาะและก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งชั้นสูงมากเท่าไหร่เครื่องรางที่เราได้เนี่ยก็จะยิ่งระดับสูงขึ้นไปมากเท่านั้นนะครับแล้วทีนี้ถามว่าด่านของแต่ละคลาสเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ชั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 40 ชั้นนะครับทุกคนซึ่งในฮีโร่แนะนำเนี่ยเขาก็จะมีเขียนบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เราเล่นอยู่ที่ชั้นเท่าไหร่เนาะแล้วก็มาสุดอยู่ที่ชั้นเท่าไหร่ซึ่งก็คือชั้นที่ 40 นั่นเองนะครับและก็สำหรับฮีโร่แนะนำของแต่ละด่านหรือว่าของแต่ละชั้นเนี่ยเขาก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับว่าฮีโร่แนะนำพวกนี้มีตัวละครไหนบ้างนะครับซึ่งฮีโร่ที่เขาแนะนำหรือว่ามีลูกศรสีแดงขึ้นแบบนี้เนี่ยก็คือฮีโร่ที่ได้รับการ boost ค่าพลังมากขึ้นนั่นเองนะทุกคนซึ่งจะทำให้ตัวละครพวกนี้เนี่ยมันมีค่าพลังที่เยอะมากกว่าปกตินะถ้าเราสามารถใช้ตัวละครพวกนี้เนี่ยในการผ่านด่านได้มันก็จะง่ายมากกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ไม่ได้บังคับนะว่าเราต้องใช้ตัวละครพวกนี้นะครับเราไปใช้ตัวที่ไม่ได้มีการ boost อะไรก็ได้ขอแค่ให้เราสามารถเล่นผ่านได้ก็พอเนาะซึ่งเขาก็มีบอกทั้งของอาทิตย์อุทัยเลยก็ของอาทิตย์อัสดงเลยนะครับผมแล้วทีนี้เวลาที่เราจะเข้าไปเล่นเนี่ยด่านไหนที่เรายังไม่เคยเล่นผ่านนะครับเราจะสามารถเข้าไปท้าทายได้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องเสียโทเค็นหรือว่าไม่ต้องเสียแต้มอะไรในการเล่นนะครับขอแค่เราเล่นให้มันผ่านก็พอเราจะเล่นซ้ำกี่รอบก็ได้ถ้าไม่ผ่านก็เล่นใหม่ได้เรื่อยๆนะครับซึ่งเวลาที่เรากดเข้ามาเนี่ยตัวละครที่ boost ค่าพลังนะครับก็จะมีลูกศรสีแดงกำกับไว้ให้อยู่เนาะแล้วก็เลือกเล่นได้ตามสะดวกนะครับหรือจะใช้ตัวละครอื่นๆก็ได้ขอแค่ให้ผ่านด่านนี้ให้ได้ก็พอนะครับแล้วพอเราเล่นจนผ่านได้เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีติ๊กถูกเป็นรูปไฟขึ้นไว้ให้เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยหมายความว่าเราสามารถฟาร์มซ้ำได้โดยที่เราไม่ต้องกดเข้าไปเล่นเองนะครับทุกคนแล้วทีนี้สำหรับการฟาร์มนะครับเราจะต้องใช้ โทเค็นของดูร่านะครับในการฟาร์มในแต่ละรอบเนาะซึ่งใน 1 วันเนี่ยเขาจะรีโทเค็นตรงนี้ให้แค่วันละ 6 เม็ดเท่านั้นนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีการเพิ่มจำนวนให้ตาม VIP ตามเลเวลหรือว่าตามด่านที่เราเล่นไปหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราผ่านไปเยอะเขาอาจจะมีการเพิ่มให้อะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้คือผมไม่ทราบเลยทุกคน แต่ว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยพื้นฐานแล้วเนาะในทุกๆวันนะครับเราจะได้แค่วันละ 6 เม็ดเท่านั้น และก็มันไม่สามารถเก็บสะสมได้นะ ถ้าวันนี้เราไม่ใช้ 6 เม็ดนี้เนี่ยวันถัดไปมันก็จะรีใหม่กลับมาที่ 6 เม็ดเหมือนเดิมนะครับมันจะไม่กลายเป็น 12 เม็ดเนาะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าในทุกๆวันนะครับเราก็พยายามดันด่านตรงนี้เนี่ยไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะเล่นได้ก่อนนะครับถ้าเราผ่านด่านนั้นไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยเราค่อยเอาโทเค็นตรงนี้เนี่ยมาเลือกฟาร์มในด่านที่เราต้องการฟาร์มนั่นเองนะครับแบบนี้ถึงจะคุ้มเนาะพยายามอย่าให้พลาดแม้แต่วันเดียวเลยนะครับและก็ในกรณีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการฟาร์มให้ดูแล้วกันนะครับคือพอดีว่าผมพยายามหาเครื่องรางของทารินอยู่นะครับจะได้เอามารีวิวให้ทุกคนดูเนาะกดกวาดล้างไปทีนึงนะครับผมเราจะได้มา 6 ชิ้นด้วยกันนะโอ้โหเลยก็ได้ทารินชิ้นซ้ำด้วยนะครับอุตส่าห์ได้มาทั้งทีนะอันนี้คือ 1 รอบเนาะเราจะได้มา 6 ชิ้นนะครับและทีเนี้ยผมก็ยังเหลือโทเค็นอีก 5 ชิ้นนะซึ่งเราก็สามารถกวาดล้างไปแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับในแต่ละด่านที่เราเล่นไปเนาะยิ่งระดับสูงนะครับเครื่องรางที่เราได้เนี่ยมันก็จะยิ่งระดับสูงตามขึ้นไปด้วยอย่างที่ผมบอกนั่นแหละและก็ในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับว่าในชั้นที่เท่าไหร่เราจะมีโอกาสได้เครื่องรางระดับไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอยากให้คุ้มมากที่สุดเนี่ยก็ควรจะเป็นด่านที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะเราค่อยมากดกวาดล้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอกวาดล้างไปทีเดียว 5 ครั้งเลยแล้วกันนะครับทุกคนมาดูว่าผมจะได้ของทารีนเพิ่มหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนนี่ไงครับผมเอ้ยไม่ครบว่ะทุกคนเหมือนจะขาดชิ้นหนึ่งนะโอ้โหคือถ้ามันได้ครบมาเนี่ยคลิปต่อไปผมอาจจะรีวิวทารีนให้ทุกคนดูได้เลยนะแต่ว่าเหมือนจะขาดแค่ชิ้นทางซ้ายนะตอนนี้ผมได้ชิ้นบนกับชิ้นขวามือของทารีนมาแล้วนะครับขาดทางซ้ายแค่ชิ้นเดียวเลยอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องรอฟาร์มวันถัดไปอีกนะเพราะว่าโทเค็นตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถหาซื้อได้นะทุกคนได้แค่แบบว่ารอวันถัดไปอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราผ่านไปจนถึงชั้นที่ประมาณ 35 ถึงชั้นที่ 40 เนาะเขาจะเปิดอีกโหมดหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือเป็นการ wish list นะครับเครื่องรางที่เราต้องการใช้นั่นเองซึ่ง wish list หรือว่ารายการที่ปรารถนาเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากจะได้เครื่องรางของฮีโร่ตัวไหนนะแต่ว่าในครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมีโอกาสออกเครื่องรางของฮีโร่ตัวนั้นแค่ 50% เท่านั้นนะครับและก็ชิ้นส่วนของเครื่องรางนะครับอย่างเช่นชิ้นขวามือซ้ายมือหรือว่าชิ้นตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากจะได้เป็นชิ้นส่วนไหนเนาะถ้าบางฮีโร่ของเราเนี่ยมันขาดแค่ชิ้นซ้ายมือเราก็สามารถเลือกฟาร์มแค่ชิ้นซ้ายมืออย่างเดียวก็ได้นะครับทุกคนซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะเปิดหลังจากที่เราผ่านไปถึงชั้นที่ 35 หรือว่าชั้นที่ 40 เท่านั้นนะครับแล้วทีนี้เวลาที่เราฟาร์มเครื่องรางมาได้แล้วเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่ข้อมูลของตัวละครนั้นๆได้เลยเนาะแล้วก็กดเข้ามาที่เครื่องรางได้เลยนะครับซึ่งการติดตั้งเครื่องรางเนี่ยในแต่ละเครื่องรางนะครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่ามันเป็นเครื่องรางของฮีโร่ตัวไหนนะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่เพื่อนๆฟาร์มมาเนี่ยเครื่องรางแต่ละเซตนะครับมันจะไม่สามารถไปใส่ให้กับทุกตัวละครได้เนาะมันจะใส่ได้แค่เฉพาะกับฮีโร่คนนั้นๆเท่านั้นนะครับทุกคนก็คือมันเป็นเครื่องรางของใครของมันไปเลยเนาะซึ่งตรงนี้มันก็จะง่ายเนาะเราไม่ต้องไปนั่งคิดเยอะหรือว่าไปเลือกเยอะอะไรนะครับว่า ตัวไหนควรจะใส่เครื่องรางเซตไหนอะไรประมาณนั้นเนาะเพราะว่ามันมีของใครของมันไปเลย มันก็จะค่อนข้างง่ายและก็สะดวกนะครับขอแค่เราได้มาเนี่ยเราก็สามารถเอามาติดตั้งด่วนได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะครับถ้าเกิดว่าเราได้เครื่องรางมาเยอะๆนะแล้วก็ขี้เกียจกดเข้ากดออกเพื่อไปใส่เครื่องรางให้หลายๆตัวละครนะครับเราสามารถกดที่เครื่องหมายตกใจตรงนี้ได้เลยนะมันก็จะเลื่อนไปหาฮีโร่คนถัดไปที่เพิ่งได้เครื่องรางชิ้นใหม่มาได้เลยนะครับทุกคนมันก็จะค่อนข้างง่ายเนาะไม่ต้องไปเสียเวลากดเข้าออกอะไรนะครับกดแค่เครื่องหมายตกใจแบบเนี้ยมันก็จะเลื่อนไปเลยแล้วเราก็แค่แบบติดตั้งด่วนไปเลยนะครับทุกคนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเคแล้วทีนี้นะครับสำหรับฮีโร่ตัวไหนที่เราใส่เครื่องรางครบเซตแล้วเนี่ยเขาก็จะมีรูปเครื่องรางโผล่ขึ้นมาที่หน้าของตัวละครให้เลยเนาะอย่างเช่นอันเนี้ยก็จะมีคาโรลีนาแล้วก็อาร์เดนแล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับผมที่แบบใส่ครบเนาะตัวไหนที่ยังใส่ไม่ครบเนี่ยก็จะยังไม่มีสัญลักษณ์ตรงนี้โผล่ขึ้นมาให้นะแล้วก็เขาจะมีแยกสีตามเซตให้ด้วยนะครับอย่างเช่นวาร่าเนี่ยก็จะเป็นแค่เครื่องรางเซตสีม่วงเนาะแต่ว่าของปริสาเนี่ยเขาเป็นสีส้มเห็นไหมครับก็คือตัวละครนี้เนี่ยเครื่องรางเป็นสีส้มทั้ง 3 ชิ้นแล้วนั่นเอง แล้วทีนี้พอเราใส่เครื่องรางตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่ครบเซตแล้วเนาะเขาก็จะสามารถเปิดใช้งานโบนัสเซตของเครื่องรางนั้นๆได้นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขาก็จะมีเซตเครื่องรางประจำตัวของเขาไปนะครับแล้วก็เขาก็จะมีเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์มันก็จะมากขึ้นด้วยตามระดับของเครื่องรางนะครับอย่างเช่นเครื่องรางระดับชั้นยอดเนี่ยก็จะเพิ่มแค่ 12% เป็นเวลา 6 วิเนาะแต่ว่าถ้าเราได้เป็นเครื่องรางระดับตำนานหรือว่าสูงสุดเลยนะของเครื่องรางเนี่ยก็คือระดับเลอเลิศนะครับเราก็จะได้เพิ่ม damage ที่เป้าหมายได้รับขึ้นเป็น 16% เป็นเวลา 6 วินาทีเนาะแล้วก็จะมีมอบ boost ATK อีก 30% เป็นเวลา 6 วิให้กับตัวละครนั้นๆได้ด้วยนะครับและทีนี้สำหรับเครื่องรางพวกนี้เนี่ยในแต่ละชิ้นส่วนเนาะเขาก็จะเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครเราด้วยนะทุกคนมันก็จะเป็นการเพิ่มค่า status พื้นฐานให้กับฮีโร่ตัวนั้นๆนะครับผมซึ่งยิ่งเครื่องรางเนี่ยระดับสูงมากเท่าไหร่ค่า status ตรงนี้ก็จะยิ่งเพิ่มให้เราเยอะมากขึ้นเท่านั้น และก็ค่าพลังพื้นฐานพวกนี้เนี่ยจะไม่มีการสุ่มนะครับเราได้ส่วนไหนมาก็คือจะได้ค่า status มาตามนั้นเลย ไม่ต้องไปสุ่มไปฟาร์มเยอะๆให้มันเสียเวลาอะไรนะครับยกเว้นแต่ว่าจะเป็นเครื่องรางระดับเทพนิยายบวกขึ้นไปเนี่ยทุกคนสำหรับเครื่องรางระดับเทพนิยายบวกเนี่ยเขาจะมี option พิเศษเพิ่มเข้ามาให้อีก 2 ช่องเนาะ option ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแต่ละชิ้นมันจะสุ่มให้เรานะคือมันล็อกไว้ให้เลยเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันมีหลายเซตนะครับอย่างเช่นเครื่องรางอันเนี้ยเขาก็จะเป็นรูปไม้เท้าสีม่วงนะทุกคนเขาก็จะให้เป็นโบนัสเซตที่ชื่อว่า Blast นะครับถ้าเราใส่ครบทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยเราก็จะได้โบนัสทั้ง 2 อันนี้มาเนาะแล้วก็ถ้าเราได้สุ่มเป็นเครื่องรางที่มันเป็นรูปกล้ามสีเหลืองอันนี้มานะครับเขาก็จะให้เป็นโบนัสเอฟเฟกต์ Vigorous มานั่นเอง ซึ่ง option ที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใส่เป็นเซตไหนมากกว่านะครับซึ่งทุกๆตัวละครเลยนะทุกๆฮีโร่เลย มันจะมีแบบนี้ทั้งหมดนะครับซึ่ง 1 ตัวเนี่ยเขาจะมีอยู่ 5 เซตนะให้เราเลือกใช้งานได้นะครับและทีนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าฮีโร่ตัวไหนควรจะเลือกใช้เป็นเซตไหนใช่ไหมครับผมดีที่สุดเลยและก็ง่ายที่สุดด้วยก็คือเลือกใช้เป็นเซตที่เขาแนะนำนะครับหรือก็คือเครื่องรางที่มีรูปนิ้วโป้งแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นเซตที่เขาแนะนำนั่นเองเนาะถ้าเพื่อนๆจะหาเครื่องรางมาใส่ให้อาร์เดนเนี่ยก็คือใส่เป็นเซตนี้ได้เลย แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ ตามเซตแนะนำตรงนี้เสมอไปเนี่ยทุกคนบางตัวละครเนี่ยในกรณีที่เราต้องการเล่น combo ใหม่ๆเล่นเซตใหม่ๆเนาะหรือว่าเอาไปลอง test กับทีมใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะเลือกใช้เป็นเครื่องรางเซตอื่นก็ได้เนาะเราอาจจะใช้พลัง skill เราอาจจะเอาแบบความแข็งแกร่งสุดยอดเอาแบบเพิ่มพลังป้องกันกายภาพนู่นนี่นั่นก็ได้นะคือมันแบบว่าเลือกใช้งานได้หลากหลายนะครับมันอยู่ที่ combo หรือว่าทีมที่เราต้องการเล่นณตอนนั้นๆด้วยเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยไม่อยากคิดให้มันเยอะแยะยุ่งยากปวดหัวนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นเซตที่ระบบเขาแนะนำได้เลยนะครับอันนี้ก็คือดีมากๆแล้วแล้วก็ค่อนข้างเหมาะสมกับตัวละครหรือว่าฮีโร่คนนั้นๆนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เวลาที่เรามีเครื่องรางซ้ำหรือว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยเราก็สามารถรีไซเคิลได้เลยนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ผมมีซ้ำเยอะมากๆเนาะผมก็รีทิ้งได้เลยนะครับแล้วเวลาที่เราย่อยหรือว่ารีทิ้งเนี่ยเราก็จะได้เป็นแก่นสีทองมาด้วยนะครับสำหรับแก่นสีทองอันนี้นะครับผมเราสามารถกดเข้ามาที่พ่อค้าเครื่องรางได้เลยนะครับซึ่งเราก็จะสามารถเอาแก่นสีทองตัวนี้มาแลกของรางวัลกับพ่อค้าเครื่องรางได้นั่นเองซึ่งมันก็จะมีพวกกล่องเครื่องรางอะไรต่างๆนานาให้เราแลกเนาะแล้วทีนี้ถามว่ากล่องเครื่องรางพวกนี้เราจะซื้อได้ตอนไหนนะครับซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าเราจะต้องเล่นบททดสอบของดูร่าเนี่ยผ่านไปถึงชั้นไหนนะครับอย่างเช่นกล่องนี้นะครับเราก็จะต้องเล่นผ่านชั้นที่ 9 ของบททดสอบที่มีการเพิ่ม rate ของสายแท้งนะครับส่วนกล่องนี้ก็จะเป็นชั้นที่ 16 ของสายแท้งนะครับผมกล่องนี้ก็ 26 ของสายแท้งอะไรประมาณนี้ ซึ่งในแต่ละกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเขียนกำกับบอกไว้อยู่เนาะว่าเงื่อนไขในการเปิดให้เราสามารถแลกได้เนี่ยคืออะไรนะครับแล้วทีนี้นะครับพอเรารู้พื้นฐานตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูในหัวข้อที่ 2 กันนะครับก็คือเราควรจะฟาร์มเครื่องรางพวกนี้ให้กับตัวละครคลาสไหนก่อนดีนะครับซึ่งตัวนี้ผมจะขอแนะนำตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะทุกคนซึ่งมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดก็ได้นะเพื่อนๆก็ลองฟังเป็นแนวทางก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าจะอิงตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าคลาสที่เราควรจะฟาร์มให้ก่อนเป็นอันดับแรกๆเลยเนี่ยก็คือสาย Rogue นะครับทุกคนอันนี้ควรจะโฟกัสก่อนเลยเป็นอันดับที่ 1 ถามว่าทำไมต้องเป็น Rogue นะครับก็เพราะว่าตัวละครของสายนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่ตัวละครที่เราจะเป็นต้องใช้งานทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลิลลี่เมย์เอรอนนะครับเลนย่าหรือว่าเชเคียก็ตามเนาะแม้กระทั่งวาร่าเนี่ยใน arena เนาะบางคนก็ยังได้ใช้งานอยู่นะครับรวมถึงตัวใหม่อย่างนาร่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครชอบเนาะใครสุ่มมาเล่นก็ยังได้เล่นนะครับซึ่งในสายนี้หรือว่าคลาสนี้เนี่ยมันมีค่อนข้างหลายตัวละครมากๆเนาะที่เราได้นำไปใช้งานนะครับแล้วก็ตัวพวกนี้เนี่ยมักจะเป็นฮีโร่สาย damage ในทีมของเราด้วยเนาะเป็น damage หลักเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เลยมองว่า Rogue เนี่ยเป็นคลาสแรกที่เราควรจะฟาร์มก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับทีนี้ถัดมาจาก Rogue นะครับผมคลาสที่ 2 ที่เราควรจะฟาร์มเนี่ยไม่ใช่ damage นะครับแต่ว่าเป็น support นะครับทุกคน support เนี่ยก็เหมือนกันนะครับทุกคนมีหลายตัวละครมากๆเนาะที่เราได้ใช้ประโยชน์นะครับในบรรดา support ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทุกตัวเลยก็ว่าได้นะครับที่เราได้นำไปใช้งานเนาะ support เนี่ยก็เลยเป็นอันดับที่2เนาะที่ผมคิดว่าเราควรจะฟาร์มมากที่สุดแล้วนะ แล้วทีนี้อันดับที่3นะครับผมก็ให้เป็นของนักเวทละกันนะครับเพราะว่านักเวทเนี่ยถ้าเราอยากจะผ่านด่าน AFK หรือว่าไต่หอคอยอะไรต่างๆนานาก็ตามอยากผ่านให้มันได้ง่ายเนาะเราก็ต้องเล่นเป็นสาย CC นะครับซึ่งตัว damage ของสาย CC เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเวทนะครับไม่ว่าจะเป็นคาโรลีนาหรือว่าอาร์เดนก็ตามเนาะและก็ meta ใหม่นะครับอย่างเช่นทารีนที่หุ้นขึ้นสำหรับช่วงนี้เนี่ยในการตีบอสในดินแดนแห่งความฝันนะสำหรับใครที่ปั้นทารีนมาก็จำเป็นต้องใช้งานมากๆเหมือนกันบวกกับอันซ่านะครับผมใน PVP เราก็สามารถนำไปใช้งานได้นะดังนั้นคลาสสายเวทเนี่ยผมก็เลยให้เป็นอันดับที่ 3 นั่นเอง ถัดมาอันดับที่ 4 ผมก็จะให้เป็นนักธนูและก็นักรบเนี่ยอยู่ในอันดับเดียวกันนะครับซึ่งทั้ง 2 อาชีพนี้เพื่อนๆก็เลือกฟาร์มตามที่ตัวละครเพื่อนๆมีได้เลยเนาะถ้าเพื่อนๆมีโอดี้นะครับอยากจะปั่นโอดี้มาลิลีหรือว่าเซเซียเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาฟาร์มของนักธนูก่อน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้เล่นตัวละครเซตนี้นะครับแล้วเพื่อนๆไปเล่นเป็นฟอร์เบลคลูเกอร์สกาลิต้าหรือว่าบลูทัตแทนเนี่ยก็ให้ฟาร์มเซตนี้ก่อนนะครับแล้วเพื่อนๆค่อยไปฟาร์มนักธนูตามมาทีหลังเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ทีมของแต่ละคนเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยไม่ได้ปั้นมาเหมือนกันเนาะผมก็เลยมองว่า2คลาสนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆมีตัวแบบไหนนะครับผมก็ให้ฟาร์มตามตัวละครที่เพื่อนๆมีนั่นเอง และสุดท้ายเนี่ยค่อยเป็นของสายแท้งนะครับแท้งเนี่ยก็ค่อนข้างจำเป็นแหละนะครับแต่ว่าเราใช้กันอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับหลักๆก็จะมีตัวต้นไม้มีทอรันแล้วก็อาจจะมีเฟรสโตบ้างนะครับด้วยความที่เขาเป็นแท้งอยู่แล้วเนี่ยต่อให้ไม่มีเครื่องรางเขาก็สามารถยืนไหวอยู่แล้วนะครับทุกคนและก็บางสถานการณ์กับบางบอสบางด่านเนี่ยก็แทบจะไม่จำเป็นต้องใช้แท้งเลยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าแท้งเนี่ยเป็นอันดับท้ายๆเนาะที่เราควรจะไปฟาร์มเครื่องรางมาใช้งานนั่นเองนะครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นแค่แนวทางที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะฟาร์มให้เป็นระบบเท่านั้นนะครับในสถานการณ์จริงเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับการฟาร์มตามนี้ก็ได้ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเลือกฟาร์มได้ตามตัวละครที่เพื่อนๆต้องการปั้นได้เลยนะครับซึ่งการฟาร์มแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอยากจะปั้นตัวไหนก่อนชอบตัวไหนก่อนหรือว่าใช้งานตัวไหนเยอะมากที่สุดเนี่ยแล้วก็เลือกฟาร์มตัวนั้นก่อนได้เลยนะครับผมโอเค และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมเกี่ยวกับเครื่องรางเวทมนต์เนาะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ